จะหาวิธีการยังไงเลยลูก จึงจะสามารถ ที่จะทำให้คนมีเมตตาต่อกันจะทำยังไงล่ะลูก พ่อก็หมดปัญญาลูก แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบทั้งกามโลกรูปโลกแล้วอารูปโลก พระองค์ก็ยังไม่สนใจสิ่งนี้ ท่านจึงยกขึ้นด้วยดอกบัวสีเหล่า อุคติตันยูวิปติตันยูเนยยะปัทถปรมะลูกพอเข้าใจไหม พระพุทธเจ้า จะโปรดเอาพวกนี้ อุคติตันยูวิปติตันยูเนยยะ พวกนี้พอรู้บุญรู้บาปพอที่จะเทศเพื่อให้เกิดความสามัคคีให้เกิดความเมตตาต่อกันได้ พอได้พอบอกพอสอนได้นะลูกนะพอบอกพอสอนได้ ยิ่งนี้เอาบอกเอาเอ้ยยิ่งพวกอุคติตันยูวิปติตันยูเนี่ย บอกสอนได้เร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยที่เธอตามอยู่ไม่ถูกนะทำอย่างนี้นะคนเราเนี่ยมนุษย์เราต้องมีความเมตตาต่อกันอย่างนี้อย่างนี้จึงบัญญัติศีลห้าขึ้น ปุ๊บปั๊บพวกนี้ก็ปฏิบัติตามปั๊บ เมื่อมีศีลปุ๊บปั๊บศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ปั๊บก็สอนตอนเนี้ย สอนให้ออกจากกามพวกนี้รวดเร็ว เหมือนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แต่ผู้ที่เป็นพวกปทัปปะไอเป็นพวกเนยยะอ้าวก็สอนตั้งแต่ทานะบารมี สอนให้ทานให้รู้จักทานนะทานแล้วก็เนี่ย ทานแล้วก็จะได้บุญอำนาจทานก็จะให้เข้าสู่สุคติภูมิ ด้วยเหตุอย่างนี้ด้วยเหตุอย่างนี้ท่านก็เทศนาสั่งสอนเรียกว่าอนุบุปพิคาถาห้า ก็เริ่มตั้งแต่ทานก่อน พวกนี้คือสอนพวกเนยยะ แต่พวกอุคติตันยูวิปติตันยู เหมือนกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้างั้นนะ ท่านก็สอนเรื่องภาวนาเลย ศีลนั้นก็มีอยู่แล้ว หรือจะบอกว่าอ้าวจะสอนเรื่องศีล สอนเรื่องศีลเนี่ย ไม่ได้สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเรื่องศีล เพราะปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่มีศีลแล้วท่านสอนเรื่องปัญญาเลย ทานท่านก็สร้างมาแล้วหลายภพหลายชาติ จนในชาตินี้ท่านบวช เป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ผู้นี้เป็นผู้ที่สร้างบารมีมามากเรียกว่าอุคติตันยูและวิปติตันยู ไม่ได้ไปสนใจกับสิ่งนั้นเพราะศีลก็เขาก็รักษาของเขาแล้วเพราะศีลนี้ครอบโลกครอบจักรวาลคู่กับโลกกับสงสารมาตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ตั้งแต่ที่พรหมสร้างโลก เป็นมาตั้งแต่โน้นศีลคือแยกกันระหว่างผู้นี้เสพกามและผู้นี้ไม่เสพกามศีลก็มาจากจิตจากใจจากผู้ที่ได้ฌานได้ญาณจึงเป็นพรหมกลุ่มนั้นที่มีอายุยืนยาวนานถึงแปดมหากัปโลกเกิดดับแปดครั้ง นั่นแหละลูกเราจะเห็นชัดเลยว่าศีลเป็นเบื้องต้นอยู่แบบนั้น จะอยู่เป็นปกติแบบนั้น ลูกพอเข้าใจไหม นี่คือศีล จะอยู่เป็นปกติแบบนั้นเลย แล้วก็แยกแยะเป็นอิสระ ฝ่ายชั่วก็ฝ่ายชั่วตรงนั้นฝ่ายดีก็ฝ่ายดีตรงนั้น นี่คือการเริ่มต้น เมื่อเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็จะมองได้ชัดเลยว่า นั้นแตกแยกสามัคคีแล้วระหว่าง คนดีกับคนชั่วเริ่มเกิดเรามองสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งดีอีกฝ่ายหนึ่งชั่ว มันก็ต่อกันมาเรื่อยๆต่อกันมาเรื่อยๆเมื่อเสพกามกันก็ เกิดมีลูกมีหลานมีอันนี้ขึ้นมา เมื่อคนเยอะขึ้นเยอะขึ้น ตอนนี้ การ ทำปาณาติบาตก็เกิด ในว่าเมื่อพวกนี้สมสู่อยู่กัน ร่างกายอุ้ยอ้าย แต่นี้เป็นร่างกายหยาบแล้วเป็นมนุษย์ ก็เกิดวันเดือนปี เกิดมีกลางวันกลางคืน มีต้นไม้ มีสัตว์ที่เกิดขึ้น ตอนแรกมนุษย์ก็กินสัตว์ตาย ตอนแรกนี่กินกินดินนะกินขุยดินกินง่วนดินกินนี่แหละ ผลใจผลสุดท้ายขุยดินง่วนดิน มันหมดดิ ก็เกิดเป็นต้นไม้ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไม่มีที่จะกินดิน ดินไม่มีที่จะให้กินคนก็เยอะขึ้นไงเยอะขึ้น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 ประชากรเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็เลยกินสัตว์ตาย สัตว์นี้ก็เกิดเองนะ พูดถึงในพระสูตรนั้น สัตว์ก็ตายเออก็พวกนี้ก็กินสัตว์ตาย ต่อไปต่อไปเอาแล้วเริ่มแล้ว เข้าใจไหม สัตว์มันตายไม่ทันที่ ก็เลยทำปาณาติบาต มันเป็นมาอย่างนี้นะลูกนะ เพราะสัตว์โลกเกิดตามกรรมอยู่ตามกรรมตายไปตามกรรม แล้วเราจะสอนให้เขามีความเมตตาต่อกันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกลูกก็ดูสัตว์ที่ลูกมันฉีกเนื้อฉีกหนังกันกิน ก็ดูมนุษย์ที่ลูก พวกวัวพวกควายพวกหมูแทงคอร้องอูกอูก มัดในมันเงยหน้าขึ้น เอาพวกถังเอาพวกกะละมังมาลองเลือด ลองอูกอูกนั่นแหละยังไม่ตายก็แล่ เนื้อแล่หนัง แล่หนังออกแล่เนื้อ ควักตาไตไส้พุงออกมากิน เมื่อเทียบกับสัตว์เดรัจฉานที่มันกินกัน พวกพญาราชสีห์ฉีกเนื้อฉีกหนังพวกพญาเนื้ออย่างนั้น มันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะลูกนะเราจะไปสอนความเมตตาเขาจะสอนยังไง ลูกพอเข้าใจไหมลูกจะสอนยังไงแล้วลูก แต่ถ้าพระเป็นพระแท้นี่ ไม่ต้องสอนกันนะลูก ลูกพอเข้าใจไหม ถ้าเป็นพระแท้ เป็นอุบาสกาแท้ กลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องสอน เพราะพวกนี้อยู่ในอุคติตันยู วิปติตันยู ผู้ที่เข้ามาใหม่เป็นพวกเนยยะค่อยบอกค่อยสอนเขา ตัวนี้ได้ลูกเนี่ย ถ้าจะทำแต่ไม่ยอมกระทำขณะหลวงปู่พูดหรือเทศเรื่องพระวินัยอยู่ตลอดและมีใครเอาหลักธรรมหลักวินัยไปประพฤติปฏิบัติหรือลูก พระเจ้ามันจับไปแล้ว เมื่อพระไม่เคารพพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ย่อมที่จะทำชั่วด้วยประการทั้งปวงด้วยกายหนึ่งด้วยวาจาหนึ่งด้วยใจหนึ่ง หลวงปู่ต้องการให้พระนี่เป็นตัวเริ่มต้น เป็นพ่อแบบแม่แบบเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์เป็นแบบเป็นแผน เพื่อให้สังคมเขารับทราบ เป็นตัวสอนสังคมในตัว แต่พระไม่ยอมทำ เพราะอะไรนี่เพราะทิฏฐิมานะไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าเลย เพราะพวกนี้ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้บุญไม่รู้บาป ไม่ได้เห็นหัวผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ แล้วเราจะไปสอนเขายังไงล่ะลูก